สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามกันหน่อยเขาบอกกันไว้ว่าเวลามีไข้เนี่ยไม่ควรจะอาบน้ำไม่ควรจะสระผมไม่ควรจะกินผลไม้อย่างทุเรียนหรือลำไยแต่เราสามารถกินน้ำเย็นได้นะรายละเอียดเป็นอย่างไรวันนี้มีข้อมูลมาฝากเช่นเดียวกันกับช่วงคนทันโรคเราย้ำอยู่เสมอว่ารู้ก่อนป้องกันและรักษาให้หายขาดได้ แต่ว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับโรคอะไรนั้นพักกันก่อนนะคะหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก สร้างขึ้นเพื่อดูแลรักษาคนท้องถิ่น คนงานจิตอาสาภายในวัด และเพื่อเชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างชาวไทยกับชาวอินเดียท้องถิ่น โดยสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช จะเปิดรักษาฟรีในทุกวันพระ และในวันธรรมดาจะสามารถเข้ารักษาพยาบาล ภายใต้โครงการ สิบสอง รูปี รักษาทุกโรค โดยให้บริการแก่ผู้เจ็บป่วยทุกชาติ ทุกภาษา ทุกศาสนา ชาวอินเดียท้องถิ่นผู้ยากไร้จำนวนมาก ยังเข้าถึงการรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ยาก หลายคนต้องเสียชีวิต เพราะไม่มีโอกาสได้เข้ารับรักษา สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก จึงได้จัดโครงการให้ได้ร่วมบุญ ในโครงการ หก บาทหรือ สิบสอง รูปี รักษาฟรีทุกโรค เพื่อได้ช่วยเหลือผู้คนดังกล่าว สถานพยาบาลกุสินาราคลินิกอยู่ได้ด้วยปัจจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ศรัทธาแสวงบุญ และสิ่งสำคัญที่ทำให้สามารถเปิดดำเนินการได้มาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยเพราะแรงกำลังจากคนไทยที่ให้การช่วยเหลือบริจาคเข้าสู่กองทุนรักษาของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช โดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบุญได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ สอง หนึ่ง หก สอง เจ็ด เจ็ด และบัญชีธนาคารทหารไทยธนาชาติเลขที่ ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า เก้า ห้า
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝากโอนก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ ฮะ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้สิบเปอร์เซ็นต์
ออมให้ได้ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดความเสี่ยงยากจน ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี ออมกับสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปี ลุ้นรางวัลที่ หนึ่ง มูลค่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท ฝากตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกรางวัลวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ รางวัลที่ หนึ่ง มูลค่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท
จับกระแสธุรกิจไทยและต่างประเทศ ติดตามความเคลื่อนไหวทั้งเศรษฐกิจไทยและเพื่อนบ้าน เจาะลึกมุมมองภาครัฐและเอกชน ปัจจัยอะไรที่ส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจไทย ติดตามการวิเคราะห์พูดคุยกับผมโสพล ณวรัตนาพงศ์
และดิฉันชยาทิพย์โลจนะโกสินทร์
ในรายการ Business Watch ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีและวันอาทิตย์ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ True Vision ช่อง เจ็ดเจ็ดเจ็ด
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของอาการไข้นะคะเวลามีไข้ขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้วิธีเช็ดตัวเพื่อที่จะลดไข้แต่หลายๆคนก็รู้สึกว่าเวลาเช็ดตัวก็ยังรู้สึกไม่สบายตัวอยากจะอาบน้ำอยากจะสระผมให้ชื่นใจ จริงๆแล้วทำได้หรือไม่ได้ควรทำหรือไม่ควรทำวันนี้มีข้อมูลมาฝากเช่นเดียวกันกับเรื่องของการกินอาหารค่ะยกตัวอย่างอย่างผลไม้เนี่ยทุเรียนลำไยกินไม่ได้เลยนะอาหารรสจัดก็เช่นเดียวกันเป็นเพราะอะไรวันนี้มีรายละเอียดมาฝากแล้วนอกเหนือจากนี้ค่ะ น้ำดื่มอย่างน้ำเย็นเนี่ยหลายๆคนบอกว่าเป็นไข้ไม่ควรกินน้ำเย็นไม่ใช่เลยนะเป็นไข้ยังสามารถกินน้ำเย็นได้เป็นเพราะอะไรแล้วต้องกินแบบไหนถึงจะไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพมาติดตามข้อมูลไปด้วยกันค่ะ โดยปกติแล้วถ้าหากมีไข้จะไม่แนะนำให้อาบน้ำหรือสระผมนะคะ เนื่องจากเป็นช่วงที่ร่างกายอ่อนแอ ภูมิคุ้มกันไม่ดีเท่ากับตอนปกติ อีกทั้งการอาบน้ำยังอาจทำให้อุณหภูมิร่างกายเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน ซึ่งกระทบต่อกระบวนการเผาผลาญความร้อนในร่างกาย ร่างกายระบายความร้อนออกมาได้ยาก ไข้จึงอาจจะกลับมาสูงอีก และยังเสี่ยงจะเกิดอาการแทรกซ้อนอื่นๆได้ด้วยนอกจากนี้คนที่ไม่สบาย มีไข้ตัวร้อน ร่วมกับอาการอ่อนเพลีย ถ้าหากไปยืนอาบน้ำสระผมในห้องน้ำนานๆ จะยิ่งรู้สึกหนาวสั่น อาจเสี่ยงต่อการลื่นล้ม หมดแรง หมดสติในห้องน้ำได้ ดังนั้นถ้าหากไม่สบายและมีไข้ แนะนำให้เช็ดตัวลดไข้แทนไปก่อนจะดีกว่าค่ะ สำหรับประเด็นเป็นหวัดสระผมได้หรือไม่ ก็ต้องบอกว่ายังไม่มีข้อมูลทางการแพทย์ที่แน่ชัดนะคะ ว่าการอาบน้ำสระผมเป็นข้อห้ามในคนที่เป็นหวัด แต่ก็พอจะมีข้อมูลว่าหากไม่ได้มีไข้สูง ไม่หนาวสั่น อ่อนเพลีย หรือวิงเวียนศีรษะ สามารถอาบน้ำสระผมได้ โดยใช้น้ำอุ่นตลอดการชำระล้างร่างกาย แล้วพออาบน้ำเสร็จก็ควรรีบเช็ดตัวให้แห้ง เป่าผมให้แห้งโดยไว พร้อมกับรีบพักผ่อนให้เพียงพอ ในคนที่มีอาการไอไม่ว่าจะเป็นไอแห้งๆหรือไอแบบมีเสมหะแต่ไม่มีอาการไข้ไม่มีน้ำมูกไม่มีอาการอ่อนเพลียสามารถอาบน้ำสระผมได้ค่ะแต่ควรใช้น้ำอุ่นแทนน้ำเย็นในคนที่มีอาการไอไม่ว่าจะเป็นไอแห้งๆหรือไอแบบมีเสมหะแต่ไม่มีอาการไข้ไม่มีน้ำมูกไม่มีอาการอ่อนเพลียสามารถอาบน้ำสระผมได้แต่ควรต้องใช้น้ำอุ่นแทนน้ำเย็น สำหรับอาการปวดหัวที่ไม่ได้มีไข้ไม่ได้มีอาการหวัดแต่เป็นลักษณะของการปวดหัวจากความเครียดปวดหัวจากอาการตึงของกล้ามเนื้อแบบนี้สามารถสระผมหรืออาบน้ำได้ตามปกติโดยใช้น้ำอุณหภูมิปกติหรือน้ำอุ่นก็ได้หากเป็นน้ำอุ่นก็จะทำให้หลอดเลือดขยายตัวช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อให้อาการปวดหัวบรรเทาลงไปได้บ้าง ส่วนในกรณีที่ปวดหัวจากไมเกรนควรต้องระมัดระวังสักนิดค่ะเนื่องจากบางคนสามารถอาบน้ำสระผมได้ตามปกติไม่กระทบต่ออาการปวดหัวที่เป็นอยู่สำหรับบางคนความร้อนจากน้ำกลับเป็นสิ่งกระตุ้นให้อาการไมเกรนแย่ลงได้ด้วยเช่นเดียวกันการอาบน้ำเย็นอาจช่วยบรรเทาอาการไมเกรนได้ดีกว่าดังนั้นจะอาบน้ำสระผมได้หรือไม่คงขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลแต่หากปวดศีรษะมากแบบหนักหัวเวียนหัวไม่ว่าจะมีสาเหตุมาจากอะไรควรหลีกเลี่ยงการสระผมหรือการยืนทำธุระในห้องน้ำนานๆเพราะอาจทำให้เหนื่อยล้าเสี่ยงต่อการลื่นหกล้มหรือหน้ามืดจนเซล้มในห้องน้ำได้ อย่างไรก็ดีสภาพร่างกายของแต่ละคนนั้นจะมีความแตกต่างกันไปและความรุนแรงของอาการไม่สบายรวมไปถึงปัจจัยทางสุขภาพอื่นๆด้วยก็เช่นกันดังนั้นถ้าหากไม่แน่ใจว่าควรอาบน้ำสระผมหรือไม่แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ด้วยอีกทางหนึ่งค่ะ เวลาที่เราไม่สบายเป็นไข้หรือเป็นหวัด นอกจากจะกินอะไรไม่ค่อยอร่อยแล้ว ก็ยังมีข้อสงสัยที่น่าเป็นกังวลอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะคะ ว่าเป็นไข้แล้วจะกินผลไม้ได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นลองมาดูกันดีกว่าว่าเวลาเป็นไข้กินอะไรได้บ้าง ฝรั่งเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง แต่ก็มีโพแทสเซียมค่อนข้างจะมากเช่นกันค่ะ ดังนั้นถ้าหากเป็นไข้ก็ไม่ถึงกับห้ามกินฝรั่งนะคะ เพียงแต่ว่าควรจะกินฝรั่งในปริมาณที่พอเหมาะ คือไม่เกิน สอง กิโลกรัม ซึ่งจะช่วยทำให้ได้รับโพแทสเซียมจากฝรั่งมากเกินไป ทำให้อาการไข้แย่ลง และในเด็กไม่เกิน เจ็ด ขวบก็อาจจะมีไข้สูงจนชักได้ เมื่อมีไข้ก็สามารถกินแอปเปิลได้นะคะ เพราะว่าแอปเปิลเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีส่วนช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี สารต้านอนุมูลอิสระที่มีชื่อว่าฟลาโวนอยด์ อีกทั้งแอปเปิลยังมีรสชาติหวานจากน้ำตาลธรรมชาติ จึงช่วยบรรเทาอาการปากจืดของคนป่วยได้ด้วย กล้วยกับส้มโอ เป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมค่อนข้างสูง ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการไข้แย่ลงไปได้ ถ้าเกิดว่ากินกล้วย หรือส้มโอเกิน สอง กิโลกรัม หากกินเพียงเล็กน้อย ก็ไม่ได้มีผลอะไรหรอกค่ะ เป็นไข้ห้ามกินแตงโม อาจจะเป็นเพราะว่าแตงโมเป็นผลไม้ฤทธิ์เย็น หลายคนก็เลยเข้าใจผิดว่าแตงโมเป็นของแสลงของคนที่เป็นไข้ ในความเป็นจริงแล้วการกินแตงโมจะช่วยลดความร้อนในร่างกาย และแตงโมก็ถือเป็นผลไม้ฉ่ำน้ำ กินแตงโมแล้วจะกระตุ้นการขับปัสสาวะ ทำให้ร่างกายระบายความร้อนได้ดีขึ้น ดังนั้นเวลาเป็นไข้กินแตงโมได้นะคะ แต่ก็ควรจะกินในปริมาณที่พอเหมาะพอดี เพราะอะไรที่มากเกินไปก็มักจะไม่ค่อยดีหรอกค่ะ สับปะรดมีสรรพคุณในการขับเหงื่อขับปัสสาวะ ช่วยย่อยอาหาร กัดเสมหะในลำคอ แก้เสมหะเหนียว แก้ไอ และระงับการอักเสบ ทำให้แผลหายไว ดังนั้นคนที่เป็นไข้กินสับปะรดได้ เพราะสับปะรดก็เป็นผลไม้ฉ่ำน้ำ กินไปแล้วจะช่วยลดความร้อนในร่างกายจากการขับเหงื่อ และขับปัสสาวะนั่นเองค่ะ ทุเรียนถือเป็นผลไม้ที่ย่อยยาก แคลอรี่สูง แถมยังมีกำมะถันที่อาจจะเพิ่มความร้อนให้กับร่างกาย ดังนั้นช่วงเวลาที่เป็นไข้อย่ากินทุเรียนจะดีกว่า เช่นเดียวกันกับขนุนที่มีกำมะถันสูง อาจเพิ่มความร้อนให้ร่างกาย และทำให้ไข้สูงกว่าที่เป็นอยู่ได้ จึงควรหลีกเลี่ยงการกินขนุนด้วย ลำไยเป็นผลไม้ที่มีฤทธิ์ร้อน คนที่กินลำไยมากเกินไปก็ทำให้เป็นร้อนในได้ ดังนั้นคนที่มีไข้อยู่ควรจะหลีกเลี่ยงการกินลำไยไปก่อนค่ะ เป็นไข้ดื่มน้ำมะพร้าวได้นะคะ เพราะว่าในน้ำมะพร้าวมีฤทธิ์เย็นช่วยลดไข้ได้ดี และยังมีเกลือแร่จากธรรมชาติในระดับที่พอดี ช่วยให้ร่างกายสดชื่นขึ้นได้ง่ายๆ ช่วงเป็นไข้กินได้ทั้งมะม่วงดิบและมะม่วงสุกแต่หากจะกินมะม่วงดองก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งกินดีกว่า เนื่องจากมะม่วงดองมีโซเดียมสูง น้ำตาลสูง กินแล้วอาจทำให้รู้สึกกระหายน้ำมากยิ่งขึ้น ส้มมีวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระประเภทฟลาโวนอยด์ค่อนข้างสูง รวมทั้งเป็นผลไม้ที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบมาก ช่วยลดความร้อนให้ร่างกาย ส่วนวิตามินซีในส้มก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายสู้กับไข้ได้ดีขึ้น ส่วนอาหารรสจัดอย่างส้มตำอาจจะต้องอดใจเอาไว้ก่อนค่ะ เพราะในช่วงที่ร่างกายอ่อนแอมีไข้ ภูมิต้านทานต่ำ ระดับการป้องกันเชื้อโรคของร่างกายอาจไม่ดีนัก และส้มตำที่เครื่องมักจะเป็นของดิบ มีของหมักดองอย่างปลาร้าหรือปูเค็ม อีกทั้งรสชาติเผ็ดร้อนอาจจะเพิ่มความร้อนให้ร่างกายได้ ดังนั้นเป็นไข้เลือกกินอาหารอ่อนๆที่ย่อยง่าย และควรกินของที่ปรุงสุกจะดีกว่า เมื่อเป็นไข้เราสามารถกินอาหารทะเลได้เพราะอาหารทะเลมีไอโอดีนที่จะช่วยปรับสมดุลในร่างกาย แต่ก็แนะนำให้กินอาหารทะเลแบบไม่จิ้มน้ำจิ้ม เพราะในน้ำจิ้มโดยเฉพาะน้ำจิ้มซีฟู้ดจะมีโซเดียมเยอะ และอาจทำให้ไตทำงานหนัก ที่สำคัญควรจะกินอาหารทะเลที่สดใหม่และปรุงสุกเพื่อลดโอกาสเสี่ยงท้องเสีย หน่อไม้ไม่ได้เป็นของแสลงของคนเป็นไข้ สามารถกินได้ค่ะ เพียงแค่ว่าไม่ควรจะกินหน่อไม้ดองที่มักจะดองด้วยเกลือ ทำให้มีโซเดียมสูง กินเข้าไปแล้วไตจะทำงานหนัก ไม่ดีต่อคนไม่สบายแน่ๆ ของทอดเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูงมาก ถ้าหากกินตอนที่เราเป็นไข้ ร่างกายต้องใช้พลังงานในการย่อยอาหารประเภททอดมาก ซึ่งจะยิ่งทำให้เพลียหนักขึ้นไปอีก ดังนั้นหากเวลามีไข้อย่าเพิ่งกินของทอดจะดีกว่าค่ะ ส่วนอีกหนึ่งความเข้าใจผิดที่คิดว่าเป็นไข้ห้ามดื่มน้ำเย็น ทั้งๆที่อันที่จริงแล้วเวลาเป็นไข้เราดื่มน้ำเย็นได้ แม้กระทั่งน้ำที่ใส่น้ำแข็งก็ดื่มได้ หรือแม้แต่กินน้ำแข็งก็ยังได้เลยนะคะ เพราะยิ่งดื่มน้ำมากๆจะช่วยทำให้ไข้ลดลงได้ แต่ก็ควรจะดื่มน้ำเย็นแบบจิบบ่อยๆ อย่าดื่มทีละเยอะๆนะคะ ถ้าหากว่ามีอาการเจ็บคอ หรือมีไข้หวัดร่วมด้วยก็อาจต้องเลี่ยงน้ำเย็นไปก่อนค่ะ เพราะถึงแม้น้ำเย็นจะไม่มีผลต่อการเป็นไข้ แต่จะไประคายเคืองต่อระบบทางเดินหายใจ แล้วไปกระตุ้นอาการไอ ยิ่งทำให้มีน้ำมูกเสมหะและไอมากขึ้น เอาล่ะ ตอนนี้ถือว่ารู้วิธีกันหมดแล้วนะว่าเวลาเป็นไข้ควรที่จะปฏิบัติตัวและเลือกกินอาหารและหลีกเลี่ยงอาหารอะไรบ้าง พักกันสักครู่ก่อนค่ะ หลังจากนั้นในช่วงหน้าพาคุณผู้ชมมาติดตามกันต่อในเรื่องของสุขภาพกับคนทันโรคค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรกธอส ธอส ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
หกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าวันเสาร์อาทิตย์นี้ เตรียมพบสารธรรมดีๆ จากท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพธิดารามกันค่ะ
เอ่อชีวิตก็ nobody perfect ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ บางครั้งเราอาจจะพลาด อาจจะหลงไปบ้างอะไรบ้าง
แล้วมาเรียนรู้ศัพท์คำคมภาษาจีนกันต่อ พร้อมสดับธรรมะในหัวข้อ หนทางแห่งความสุข บอกลาความทุกข์กันได้เลยนะคะ พุทธปัญญาภิรมย์สัปดาห์นี้ ทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะคุณผู้ชมค่ะถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้เทคโนโลยีทางการแพทย์จะมีการพัฒนาแล้วก็ก้าวล้ำหน้าไปมากแต่ก็อย่าลืมนะคะยังมีโรคภัยไข้เจ็บอีกหลายอย่างทีเดียวที่เราจำเป็นต้องทำความรู้จักเพื่อที่จะรู้เท่าทันป้องกันตนเองอยู่ห่างไกลจากโรคเหล่านี้ได้เวลาเรารู้เท่าทันป้องกันตนเองได้แล้วเนี่ยหลายครั้งหลายหนเหมือนกันที่ยังคงเป็นโรคนั้นอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ตั้งแต่เนิ่นๆเข้ารับการตรวจวินิจฉัยและรักษาอย่างถูกต้องก็มีโอกาสจะหายจากโรคร้ายต่างๆเหล่านั้นได้วันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวคนทันโรคมีโรคอะไรมาให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักศึกษาเรียนรู้ไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
ภาวะเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยหรือที่เรียกว่า precocious puberty ก็คือภาวะที่ร่างกายมีการทำงานของฮอร์โมนที่ควบคุมการเข้าสู่วัยรุ่นเร็วกว่าปกติค่ะ ซึ่งในเด็กผู้หญิงปกติจะเข้าวัยรุ่นที่อายุ แปดถึงสิบสาม ปี ส่วนในเด็กผู้ชายจะเข้าวัยรุ่นช้ากว่าคือในช่วงอายุ เก้าถึงสิบสี่ ปีค่ะ โดยภาวะเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยเนี่ยจะพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายหลายเท่าค่ะ ค่ะอาการของการเข้าวัยหนุ่มวัยสาวก่อนวัยก็ขอแยกเป็นเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายนะคะในเด็กผู้หญิงก็คือสังเกตจากการมีเต้านมที่เริ่มขยายขนาดก่อนอายุ แปด ปีค่ะหลังจากนั้นก็จะตามมาด้วยการเพิ่มขึ้นของส่วนสูงอย่างรวดเร็วที่เรียกว่า growth spurt ค่ะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของมีสิวมีหน้ามันมีขนขึ้นที่บริเวณรักแร้และอวัยวะเพศค่ะก็คือส่วนเด็กผู้ชายเนี่ยก็คือสังเกตที่อัณฑะจะเริ่มขยายขนาดหรือว่ามีขนบริเวณหัวเหน่าก่อนอายุ เก้า ปี แล้วก็จะตามมาด้วยเสียงแตกแล้วก็มีส่วนสูงที่เพิ่มเร็วขึ้นเช่นกันค่ะ ค่ะในภาวะเป็นการเข้าวัยสาวก่อนวัยในส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่สามารถหาสาเหตุได้ค่ะส่วนปัจจัยอื่นๆที่มีผลก็เช่นเรื่องของพันธุกรรม การมีพยาธิสภาพในต่อมเพศ เช่นรังไข่หรือว่าตัวอัณฑะเนี่ยมีซีสต์ที่ผลิตฮอร์โมนเพศ หรือว่าการมีพยาธิสภาพในสมองค่ะ นอกจากนี้ในปัจจุบันโลกของเราเนี่ยก็คือปัจจุบันเด็กมีภาวะโภชนาการเกินมากขึ้นค่ะโดยในเด็กผู้หญิงที่มีภาวะโภชนาการเกินหรือว่าอ้วนเนี่ยก็จะเข้าสู่วัยสาวได้เร็วขึ้นค่ะ ค่ะก็จะเริ่มจากการซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็ดูประวัติส่วนสูงในช่วงที่ผ่านมาค่ะนอกจากนี้ก็มีการตรวจเรื่องของอายุกระดูกค่ะก็จะอันนี้จะบอกได้ว่าตัวอายุกระดูกจะค่อนข้างสัมพันธ์กับการพัฒนาทางเพศมากกว่าอายุจริงค่ะในบางรายอาจจะพิจารณาการตรวจฮอร์โมนหรือว่าการทำการทดสอบทางฮอร์โมนค่ะส่วนในรายที่แพทย์เห็นว่ามีความจำเป็นอาจจะมีการอัลตราซาวด์ช่องท้องเพื่อดูขนาดของมดลูกและรังไข่หรือว่ามีการทำ เอ็ม อาร์ ไอ ของสมองเพื่อหาพยาธิสภาพในสมองค่ะ ค่ะหลักๆผลกระทบของการเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวก่อนวัยเนี่ยคือเรื่องความสูงค่ะเพราะว่าเมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มสาวแล้วก็จะมีเรื่องของฮอร์โมนเพศออกมาซึ่งฮอร์โมนเพศเนี่ยค่ะจะไปทำให้กระดูกเจริญเติบโตเร็วก็คือช่วงนั้นก็จะสูงเร็วแต่ก็จะทำให้ส่วนที่เรียกว่า growth plate ที่กระดูกซึ่งเป็นส่วนที่ทำให้กระดูกยืดขึ้นได้อะค่ะปิดเร็วขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นในเด็กกลุ่มนี้ตอนช่วงแรกที่เริ่มเข้าวัยหนุ่มวัยสาวก่อนวัยก่อนเพื่อนก็จะตัวสูงกว่าเพื่อนค่ะแต่ว่าเนื่องจาก growth plate ปิดเร็วกว่าเพื่อนก็จะทำให้เขาหยุดสูงเร็วกว่าเพื่อนด้วยดังนั้นทำให้ความสูงสุดท้ายตอนเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็จะไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นตามพันธุกรรมค่ะ นอกจากนี้แล้วในเด็กผู้หญิงพอมีการเข้าวัยสาวเร็วกว่าปกติประจำเดือนก็จะมาเร็วกว่าปกติด้วยเพราะในเด็กบางคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะดูแลเรื่องของประจำเดือนถ้าประจำเดือนมาเร็วมากๆค่ะ คือขึ้นกับสาเหตุค่ะ เช่น ถ้าสาเหตุเป็นจากการมีเนื้องอกที่สมองหรือว่าเนื้องอกที่รังไข่หรือต่อมเพศ อันนี้ก็แน่นอนค่ะว่ามีอันตราย แต่ว่าถ้าเป็นสาเหตุที่เกิดจากการทำงานของฮอร์โมนเร็วกว่าปกติเฉยๆ อันนี้ก็จะมีผลหลักๆก็คือเรื่องของความสูงค่ะ ค่ะโรคการเข้าวัยหนุ่มวัยสาวก่อนวัยเนี่ยสามารถรักษาได้ค่ะ โดยการรักษาก็จะเป็นการรักษาตามสาเหตุ เช่นถ้าเป็นเนื้องอกก็จะไปจัดการตรงนั้น แต่ว่าในส่วนใหญ่เลยเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นจากการทำงานของฮอร์โมนเร็วกว่าปกติเฉยๆ ซึ่งเราก็จะสามารถรักษาได้ด้วยการฉีดยาไปควบคุมต่อมใต้สมองไม่ให้หลั่งฮอร์โมนไปกระตุ้นต่อมเพศค่ะซึ่งการฉีดยาเนี่ยค่ะก็จะเป็นการหยุดการเข้าวัยหนุ่มวัยสาวเพียงชั่วคราว เพื่อไม่ให้อายุกระดูกล้ำหน้าไปกว่าความเป็นจริงมากกว่าเดิม ซึ่งจะช่วยในเรื่องของความสูงไม่ให้ความสูงสุดท้ายเตี้ยกว่าปกติมากเกินไปค่ะ แต่ว่าพอเราหยุดฉีดยาแล้วเนี่ยก็คือตัวฮอร์โมนก็จะกลับมาทำงานตามปกติ แล้วก็สามารถเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวได้ตามปกติต่อไปค่ะ การป้องกันเนี่ยค่ะก็คือที่ทำได้ก็คือเรื่องของการควบคุมน้ำหนักไม่ให้อยู่ในภาวะอ้วนหรือว่าโภชนาการเกินค่ะ เพราะอย่างที่กล่าวข้างต้นว่าเด็กผู้หญิงที่มีภาวะโภชนาการเกิน ก็จะมีแนวโน้มเข้าสู่วัยสาวเร็วกว่าปกติ แต่ว่าต้องบอกว่าส่วนใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะบางในบางคนก็ไม่สามารถป้องกันได้ค่ะ ค่ะก็ถ้าหากผู้ปกครองท่านใดพบว่าบุตรหลานของท่านสงสัยว่าบุตรหลานของท่านมีภาวะวัยหนุ่มวัยสาวเร็วกว่าปกติ ก็สามารถพามาพบกุมารแพทย์ต่อมไร้ท่อได้ค่ะ เพื่อขอรับคำปรึกษาการพิจารณาเรื่องการรักษาที่เหมาะสมค่ะ โดยสิ่งที่ควรนำมาด้วยก็คือเรื่องประวัติความสูงในช่วงที่ผ่านมาค่ะ จากสมุดพกหรือจากสมุดวัคซีนก็ได้ เพื่อให้แพทย์ได้สามารถประเมินแล้วก็ เลือกวิธีรักษาที่เหมาะสมค่ะ
อย่าลืมนะคะ ความไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐก็ต้องหาวิธีการในการดูแลสุขภาพของตนเอง เพราะสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้คุณต้องดูแลตนเองในทุกๆด้านเป็นอย่างดี วันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้ว กลับมาติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพได้ใหม่เป็นประจำกับคนหลังข่าว ที่เรามีหลากหลายช่องทาง ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก สร้างขึ้นเพื่อดูแลรักษาคนท้องถิ่น คนงานจิตอาสาภายในวัด และเพื่อเชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างชาวไทยกับชาวอินเดียท้องถิ่น โดยสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช จะเปิดรักษาฟรีในทุกวันพระ และในวันธรรมดาจะสามารถเข้ารักษาพยาบาล ภายใต้โครงการ สิบสอง รูปี รักษาทุกโรค โดยให้บริการแก่ผู้เจ็บป่วยทุกชาติ ทุกภาษา ทุกศาสนา ชาวอินเดียท้องถิ่นผู้ยากไร้จำนวนมาก ยังเข้าถึงการรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ยาก หลายคนต้องเสียชีวิต เพราะไม่มีโอกาสได้เข้ารับรักษา สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก จึงได้จัดโครงการให้ได้ร่วมบุญ ในโครงการ หก บาทหรือ สิบสอง รูปี รักษาฟรีทุกโรค เพื่อได้ช่วยเหลือผู้คนดังกล่าว สถานพยาบาลกุสินาราคลินิกอยู่ได้ด้วยปัจจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ศรัทธาแสวงบุญ และสิ่งสำคัญที่ทำให้สามารถเปิดดำเนินการได้มาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยเพราะแรงกำลังจากคนไทยที่ให้การช่วยเหลือบริจาคเข้าสู่กองทุนรักษาของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช โดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบุญได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ สอง หนึ่ง หก สอง เจ็ด เจ็ด และบัญชีธนาคารทหารไทยธนาชาติเลขที่ ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า เก้า ห้า